บรรยากาศการขายของยามแลงพี่น้องครับ อืมพี่น้อง พนักงานขึ้นไปกินเลยเพิ่งขึ้น ไปพาพี่พาน้องไปส่งก๋วยเตี๋ยวครับผม เหมือนเดิมครับ ส่งโรงงานเหมือนเดิม เพิ่นเหมาไว้ให้รปภครับผม เดือนหนึ่งเข่งๆครับ อืม นี่พ่อแม่ผมแม่ค้าแม่ค้าพ่อค้าครับผม มามาพี่น้องมา พามา โอ้ยบ่ได้บอกม่วงกระดกขนาดพี่น้อง ในโรงงาน อ่าส่งก๋วยเตี๋ยวก่อนพี่น้องครับ ส่งก๋วยเตี๋ยวก่อนตึ๊งตึ๊งตึ๊ง ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ เดับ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 โอเค <laughs> วันนี้มีเหลืองหมดเอามีขาวไปก่อน <laughs> บรรยากาศยามแลงครับตะเวนค่อยตกดินนะพี่น้องครับ อืม เนี่ยโรงงานนี่นะครับ เจ้านายเพิ่งก็เปิดรับคนอีกไหม เมา ไว้ให้รปภครับเดือนหนึ่ง มื้อละถุง โอ้เจ้าหนึ่งอยู่หุ่นผมก็จะไปโรงคุณครับ ไปโรงคุณโรงเห็ดซอสพริกครับพี่น้องซอสพริกอันซุปเจ้ากินอยู่คู่มือนี่แหละ นี่ โรงนี่ครับเห็ดซอสพริกพี่น้องส่งออกนอกพร้อมครับ ไปมานี่ พาพี่พาน้องไปเบิ้งครับ เปิบเปิบ นี่ล่ะพี่น้องอืม อันที่จะได้กินซอสพริกกันกินกับสเต็กกินกับอันนั้นครับนี่แหละครับผม ลงนี่แหละพี่น้องครับอืม สมผู้เฒ่านี่ก็บ่มีเวียกอิหยังครับมาหารับเมียครับอืม สมผู้เฒ่านี่ อ่า มาจอดได้ก็บ่เฮ็ดหยังครับนั่งโสลีกันอย่างเดียวเลยสมผู้เฒ่านี่ อืม อืมว่าโอ้สมผู้หนุ่มเนาะโอ้นี่นี่นั่นน่ะ อืมนั่งฟอยกันถ่าเมียเลิกงานนะครับ เออ <laughs> นี่ นี่นะพี่น้อง อ่ะก๋วยเตี๋ยวของเขากัน นางถ่าจังหน่อยครับผม จังหน่อยพนักงานออกมาครับ เริ่มไล่ออกมาป้องนี่แหละพี่น้องครับ ดูดะอุ้ยหม้อเดือดๆพี่น้องเอ้ย โรงนี่แล้วก็ไปอีกโรงหนึ่งครับพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักเทื่อเนาะมันบ่มีผู้ถ่ายให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับผม ลาพี่ลาน้องไป ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ